ไหม ขึ้นด้วย
ไปทำ
<laughs> ดูดูรถก่อนสิว่ารถอะไรเนี่ย
รถเขียวนี่อะไรไม่รู้ขึ้นด้วย
ไหน
ขึ้นได้ปะวะ
ไม่น่าได้มั้ง
อ้าอ้าว
คุณกิฟต์ติดไว้คนเดียว
หนูหนูไปหนูด้วยหนูไปด้วยหนูไปด้วยหนูไปด้วยติดสลิงไว้อยู่แต่ไปไม่ได้
เอ๊ะ
What the คืออะไร
<laughs> ไม่มีคนขับ
มาแล้วเราโดนชนรถนี่
ลอนว้าเปลี่ยนที่ดูดีกว่า กด G ค้างแล้วก็เลือกสถานที่สถาน
What the อะไรอะ
เดี๋ยวขอไป airport แล้วกัน
พี่เกม
จ๋า
โอ้โห airport มีมากกว่าหนึ่งคน
ลาก่อยครับขอให้โชคดี
เออไอ เกมไอเกม
ควายนับต้นไม้
ต้นไม้ นับควายนับต้นไม้
อ่ะฮะ
รูปควายนับต้นไม้ อืม
อ๋อนับแค่ต้นไม้
อืม
อ๋อ
แล้วก็อะไรอีกนะ
เรามา airport ดูสิคนเพียบเลย
อ่าเดี๋ยวว้าไป airport สามหรือ airport หนึ่ง
แอร์ airport airport คือกด G แล้วก็ airport เลยอะ
มันมีสามกับหนึ่งครับ
ฮะผมมีอันอ๋ออันอันที่มันไม่มีเลขครับ
อ่าฮะ มาแล้วจ้า What the hell is going on
สงครามกลางเมือง
What the hell อย่ายิงเขานะขอวะขอ ขอ spawn เครื่องบินก่อนนะจ๊ะเครื่องบินอยู่ไหนวะเครื่องบิน คือไหนวะเครื่องบินอ๋อนี่
โอ้ยเห็นคุณนิวแล้ว
จี เก้าคลิปอันนี้เดี๋ยวมาแล้วจ้าเพิ่งยิงเขานะขึ้นก่อนดิขึ้นขึ้นอ่ะเจาะ หัวใจเต้นแรงเออ
Airport มันเป็นสนามบินแต่รู้สึกเหมือนพวกพวกที่อยู่ในเซิร์ฟจะใช้เป็นสนามรบไปแล้ว
มีรถยนต์ด้วยขอโดได้ไหมอ่ะ โดเลยนะจ๊ะ มาขึ้นได้ด้วยเว้ย น่าจะเป็นรถที่เอาไว้โชว์ <laughs> โดเลย เข้าไปอ่ะเจ้าอ้าวเข้าไม่ได้ อะไรใจร้ายเหลือเกิน
เอานิ้วกู
<laughs> ขึ้นเปล่า
เฮ้ยพูดเท่
รถสปอร์ตนะจ๊ะ
เฮ้ยไม่แย่งเราไม่ได้จะแย่งเราจะนั่งซ้อนทำไงอะ
อ้าว มันได้สองที่ไม่ใช่เหรอโอเค
อ๋อต้องขึ้นประตูนู้น
อืมฮึไปไหนดี โอ้ย
โอ้นิวรถสปอร์ตทำไมท้ายรถบุก
<laughs> ผ่านสงครามมาเยอะ
อ๋อมันหลบเดี๋ยว
โอ้ย <laughs>
โอ้โห
โอ้ยมันมันมันเอียงอ่ะมันมันไปเร็วอ่ะ
โอ้โห
มันเลี้ยวดีเกิน
โอ้โห เราไม่รู้จัดการมายิงกันทำไมโอ้โห
อ้าวโซล่าตายแล้ว
อุ้ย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 
โอ้โหเราไม่รู้จัดการมายิงกัน
ใจเย็นๆใจเย็น
รถเท่
ทำไม
นิวนักสิ่งสายฟ้า
ซิกไป หยุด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 
แหวงคว้าคว้าโอ้โห
ไปต่อได้
อุ้ย ยังไงวะ
เมื่อกี้แค่ฝันไป
นี่คือตัวอย่างที่ดีของการคาดเข็มขัดนิรภัย
<laughs> เยี่ยมมากเลยครับไปไหนต่อดี
ไปเลยไปเลย
สู่ท้องฟ้าไกล ชน
เออ
หอคอยนั่นคืออะไรไปดีกว่า
ไปไปไป
หืมมีป้ายอะไรเอ่ยขึ้นไปได้ไหมได้ด้วย โอเคทางลัดนะครับทางลัด ไปข้างหลัง เออ
อืม
ที่นี่ที่ไหน มันเข้าได้ไหมเนี่ย ประตูนี้ เข้ายังไงอยากเข้าไปข้างในอ่ะ เออมันเลี้ยวยากเหลือเกิน
เอือ
รู้สึกเลี้ยวยากรู้สึกเลี้ยวยาก รถแม่งโคตรเป๋เลยอ่ะอ้อ
น่าจะเข้าได้
เห็นทางเข้าแล้ว ใช่ไหม ใช่ไหมอยู่ไหนวะทางเข้า ขึ้นไปได้ไหมขึ้นไม่ได้
สภาพไม่เหลือเดิมไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
เออ ขึ้นไปดิขึ้นไปขึ้นไป โอเคขึ้นไปแล้วขึ้นไปโอเค ไหนแถวนี้มีอะไรบ้าง วอเดอร์ใครพูดอะไร <laughs> มีใคร
อะไรบินผ่านไป
ใครบินผ่านเต็มมาหมดเลย ฮัลโหลเรามาเยี่ยมชม airport กันนะครับสวัสดีมีใครอยู่หรือเปล่าสวัสดีอ้ออ้อ
ดีนะจ๊ะ
ก็ยังคงไปต่อได้
ได้ยินเสียงก็ยิงกันละมาหำเลยเลย
หืมเครื่องนี้ขึ้นได้เปล่าเนี่ย เราโดดได้ไหมเนี่ย
ตัวเดียวเดียวดิ
ไหนลองโดดดูสิ ขึ้นได้เปล่าวะ เอ๊ะ เอ๊ะ มันใหญ่ไป อ๋อวะเดะ เกิดอะไรอ้า
อุ้ย
ไอหมอนั่นฆ่าทุกคนพยายามแก้แค้นอยู่เนี่ย
ชุบ
อะวาร์ปจริงเหรอ อยู่กลางอากาศนะ
อ้าว
อ่า เออเล่นน้ำ <laughs> คุณกิฟตกลงมา
กลางทันกลางทันโอ้ย โอ้ย โอ้บ้านบ้านชาวบ้านอุ้ยโดโดโด
โด ขึ้นไปได้ไหมเนี่ย
อ่ะอุ้ยขึ้นไม่ได้
ขึ้นไปขึ้นไปกด what the เฮ้ย ปีนที่โอเคมีเรโดไหมเอ่ยฮัลโหล
อะชะ โหก็ทำแบบมาสวยเหมือนกันแล้วเนี่ย
อลังการ <laughs> โหภูเขา
แล้วทำไมนิ้วตัวละครเป็นอย่างนั้นน่ะ
อืมไม่อ่ะน่ารักออก
มันเตี้ย
โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนก็ได้
<laughs> โอ้
ก่อนมันมาเจอ
<laughs> กด B ครับกด B
ดีอะไรเลย
ข้างบนตรงที่โมเดลครับโมเดลข้างๆ weapon
อ๋อ
แล้วเนี่ยข้างล่างก็ลองเลือกดู มากมาย โอ้เจ้า
เออ
แต่ลองหาผู้หญิงดูไม่รู้ไม่รู้จะมีหรือเปล่า Female stripper อะไรสิผู้หญิงอ๋อเซ็กซี่อะ ดูเขาสิ
เฮ้ย
น่ารักไหมล่ะ
ไหนไหนไหน
สวัสดีจ้า
อีเมล อีเมล กดตรงไหนหรือช่องไหน
เออช่องช่อง ช่องสุดท้ายครับ มีคำว่า female stripper อยู่ นี่แน่
เดี๋ยว
What the
ไหนวะ
ช่องมิสนะครับ
ช่องสุดท้าย
มิส
เอ็ม
อือฮึ
มิสอ่ะฮะ
มันมีเขา female อยู่ตรงล่างล่างล่างครับ ถ้าเป็น male ล่ะ
อ๋อเนี่ย
อ่า <laughs> ผู้โบด้วย
เอ๊ะวะ
ยังไงไม่รู้อ่ะ
ปืนปืนทำไมปืนมันเปลี่ยนไหมอะ
โอ้โหตุงใช่
อืม
รู้สึกตุงมาก
โอเค มี เราจะอภัยคุณมานะคะ
ว่าเด็กคุณครู
นี่คุณขออะไร
อ่ะเดี๋ยวเพิ่งอ่ะ
เอาเร็ว
ร้อยถอยก่อนดิ
ทำไมกู
ใจเย็นใจเย็นเราเคลียร์กันได้ อ่ะคุณครูตายแล้ว
อ่านี่สุดก็ได้ฆ่าคุณครูแล้วเย้ดีใจแบบ
<laughs>
ดีใจเหลือเกิน นี่ครูไม่เป็นไรใช่ปะไม่ตายใช่
คุณครูมองซ้ายมองขวา เกือบตายแล้วครับ เมื่อกี้ปลิวเลย
กูโดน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 ดีใจแบบไม่
ทำไมอ่ะ
ครู
ตุงมากใช่ไหมนาง ใหญ่นะใหญ่
ดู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 นิ้วคุงแม่งละ
ฮะ
ลามก
อะไรอ่ะ
นิ้วนิ้วคุงไม่ลามก
ฮะ ทำไมอ่ะงง
อ๋อเปล่าเปล่าไม่มีอะไรค่ะเธออันนี้คุงมีเสกอะไรบิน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 ไหม
บินบินนะ บินบิน
อยาก
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะอะไรอะไรอะไรทับหัวเรา
ใส่เครื่องบินแล้วมันระเบิดเลย ที่ไม่พอแน่เลย
น้ำลงน้ำแบบ
เงือบเลย